อยุธยาครับทุกผู้ชมครับชาวบ้านที่ท่าช้างอำเภอนครหลวงจังหวัดอยุธยา ซึ่งนักข่าวของเราคุณณัฐพลก็ยังยืนยันว่ายังคงหวาดผวา กรณีมีไก่ของชาวบ้านตายปริศนา โดยสัตว์อะไรก็ตามทีเนี่ยเข้ามากัดกินโดยเฉพาะเครื่องในสดๆ
คือชาวบ้านเขาเชื่อว่าไม่ใช่สุนัขนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นสุนัขจะไม่กัดครั้งละมากขนาดนี้ นี่ละกัดและกินเฉพาะเครื่องในแล้วเอาซากไปกองรวมกันด้วย
ก็ปรากฏว่ายังไงต่อ
ปรากฏว่านักข่าวของเราค่ะ กับชาวบ้านก็เลยนอนปักหลักอยู่ในพื้นที่ตำบลท่าช้างเลยนะคะ กระจายตัวกันอยู่ในสามหมู่บ้านค่ะ เพื่อที่จะเฝ้าดูช่วงกลางคืน ชุดหนึ่งนอนอยู่ที่บ้านของคุณมานะสุขสกุล คือคุณมานะกับเพื่อนบ้านอีก ห้าถึงหก คนเมื่อคืนก่อนเนี่ยนั่งเฝ้าดักรอสัตว์ ในกลุ่มนี้เนี่ยเขาเชื่อว่าอาจจะเป็นปอบเนี่ยนะคะ นักข่าวของเราเมื่อคืนนี้ก็เลยร่วมนั่งอยู่ด้วยอีกคืนหนึ่งท่ามกลางความมืดและความเงียบสงัด จนกระทั่งประมาณสักตีหนึ่งเศษทุกคนตะลึงค่ะ เพราะว่าภาพที่เห็นเนี่ยนักข่าวของเรารายงานบอกว่าเป็นดวงไฟประหลาดดวงขนาดใหญ่สีน้ำเงินอมแดง
ไหน
ลอยเลาะอยู่ริมฝั่งแม่น้ำตรงข้ามบ้านของคุณมานะ
นั่นน่ะเหรอ คนหาปลาหรือเปล่า
นักข่าวบอกดวงไฟลอยออกมาเหนือพ้นหลังคาบ้านนานหลายนาทีนะคะ จากนั้นก็ลอยหายเข้าไปในบ้านอย่างรวดเร็ว แล้วก็มีเสียงหมาเห่าหมาหอนเป็นระยะระยะด้วย
คือวันหลังเนี่ยคุณณัฐพลพี่ณัฐพลเอาไปเยอะหน่อย เจออะไรที่ไหนยังไงโอไล่ดูเลยหรือเอาสปอตไลท์ ผมแนะนำพี่ณัฐพลเอาสปอตไลท์แรงสูงๆ
ส่องไปเลย
เกิดอะไรขึ้นไหนตบไฟส่องเลย
ว่าเป็นอะไรกันแน่
แล้วยังไงชาวบ้านเขาว่ายังไง
คือชาวบ้านที่เขาร่วมเฝ้าพิสูจน์อย่างคุณพยาวสักการะนี่บอกว่าเห็นเป็นดวงไฟจริงๆนะ บอกบางคนบอกนึกว่าผีกระสือผีกระหังมันเป็นเรื่องงมงายไม่มีตัวตนจริง แต่วันนี้ที่เห็นมันคือดวงไฟประหลาด ซึ่งอาจจะเป็นผีกระสือหรือเปล่าโผล่ลอยออกมาจากบ้านหลังนี้ อีกท่านหนึ่งคุณลุงประสิทธิ์ว่องไวอายุ ห้าสิบห้า ปี นั่งเฝ้าพิสูจน์อยู่ด้วยกันบอกในชีวิตไม่เคยเห็นกระสือมาก่อนเลย ที่เห็นนี่คือดวงไฟเห็นเป็นครั้งแรก เห็นแล้วก็ตกใจมาก คือช่วงนั้นที่ทุกคนเห็นเนี่ยลุงประสิทธิ์บอก ทุกคนนิ่ง หลังจากที่พูดง่ายๆเหมือนตาค้างอะนะคะ
ไม่
ดูดวงไฟแล้วก็ตาค้างไปเลย
ออกมาจากบ้านใช่ไหม
อืม
บ้านใครนะฮะไปถามว่าเมื่อคืนออกมาเข้าห้องน้ำหรือเปล่า
เออฝั่งตรงข้ามบ้านของคุณมานะเนี่ยลองถามดูนะคะ เพราะว่ามันเป็นฝั่งตรงข้ามแม่น้ำเนี่ยค่ะ
นั่นน่ะสิฮะ ชาวบ้านเขาเขาหวาดกลัวกันบางคนจับไข้เหรอ
ใช่ค่ะ คือหลายคนเลยนะคะ บอกตอนนี้เนี่ยไข้กำเริบเลยอย่างคุณนิกรอุปวงศาเป็นช่างรถบรรทุกสิบล้อที่มาเฝ้าพิสูจน์จับผีกระสือด้วยเนี่ยค่ะ
ครับ
บอกตกใจไม่เคยเห็นมาก่อนตั้งสติได้เฝ้าดูดวงไฟด้วยความอยากรู้อยากเห็นทั้งๆที่ก็กลัวแต่ก็จะดู พอดวงไฟหายลับเข้าไปในบ้านฝั่งตรงข้ามต่อหน้าต่อตานี่ไข้กินเลยนะคะ เป็นไข้ขึ้นมาทันทีค่ะ ทนไม่ไหวกลับบ้านนอนดีกว่าค่ะ
ไม่คือบ้านนั้นก็ทำไมไม่ข้ามไปหาเลย
ว่าตกลงอะไรเข้าไปในบ้านนั้น
ใช่หรือแล้วไม่ห่วงเขาเหรอเนี่ยสมมติว่าถ้าเชื่ออย่างนั้นว่าเป็น หรือยังไง อ่ะไปฟังเสียงดูหน่อย
เห็นเป็นไฟสีเขียวๆมาลอยลอยอยู่ตรง ต้นไม้แถวๆบ้าน
ลอยนานไหม
ก็นานอยู่
ดวงขนาดไหนดวงเหรอ
เออ
อย่างน้อยก็
เหรอ
ใช่
มันไฟฉายไฟเครื่องบินอะไรป่ะ
โอ้ไม่ใช่เลยครับไม่ใช่ไม่ใช่เลยเป็นแบบโอ้โหสว่างเลยมองจากฝั่งนี้ไป
ฮะ ไม่ใช่ จริงอ่ะ ลุงครับ
ครับผม
เมื่อเมื่อเมื่อคืนลุงเฝ้าเขาป่ะ
โอ้โห ครับ
ฮะ
ก็เนี่ยคนเห็นคนแรกเลย
เป็นยังไงที่เห็นเนี่ย
มันแสงมาเลยวูบใหญ่มาเลยมาเลยแล้วพอเจอบ้านปุ๊บมันจะค่อยลดลงลดลงลดลง ประมาณนาทีสองนาทีเนี่ยเดี๋ยวเขาก็
ไปดูอะไรเขาวิ่งไปข้างหลัง
ย้อนขึ้น
อืม
ย้อนขึ้นแล้วก็ ไปอีก ส่วนมากจะเป็นแดง
แสงเลยอ่ะ
ขาวนิดหน่อยแต่ก็ที่ฐานไม่ถูกกันผมจับตัวไม่ได้
ลุงว่า สาบาน
นะครับ
ยืนยัน
ยืนยันนี่ตอนหน้าไฟเนี่ย
โอ้โหกล้าสาบานด้วยเหรอฮะ อ่ะความจริงพี่ณัฐพลนะถ้าดูรายการอยู่ไปที่บ้านหลังนั้นน่ะที่ลอยๆนั่นน่ะ
โอ้ ค่ะ
นะ
ตอนนี้ติดป้ายกันแล้วเนี่ยบ้านนี้ไม่มีไก่ ค่ะ
โอ้โห อ่ะนี่อยุธยานี่เองนะท่านผู้ชมความเชื่อชาวบ้านเนี่ยเราก็
อืม
นะถ้าเขากลัว
ค่ะ
ก็ว่ากันไปแต่ก็ควรจะต้องมีการพิสูจน์กันออกมาให้ได้
ใช่ตอนนี้ก็ติดกล้องทั้งสามหมู่บ้านเลยนะคะแต่ดวงไฟ
ปศุสัตว์เขาไปติดกล้องให้แล้วไง
ใช่ค่ะเป็นกล้องอินฟราเรดถ่ายได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลยแต่ว่าอันที่เห็นกันล่าสุดเนี่ย
มันข้ามแม่น้ำไปฝั่งหนึ่งอะสิ
คืออยู่อีกริมฝั่งของแม่น้ำค่ะ
อ่ะ ท่านผู้ชมฮะไปดูกันต่อนะครับ